ปัญหาหน้าบานกรามใหญ่ฉีดโบท็อกซ์มาหลายครั้งเหมือนกันแต่มันไม่ยุบอะค่ะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสวยสุขสันต์กับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ วันนี้อยู่กับแครอทเช่นเคยนะคะ มีเคล็ดลับของการทำให้หน้าเรียวสวย แบบครั้งเดียวจบมาฝากให้กับคุณผู้ชม เราอยู่กับแขกรับเชิญสาวสวยค่ะ มานั่งพูดคุยอยู่กับเราค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอร์ค่ะ
ถามถึงก่อนเราเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
V-Line ค่ะ ตัดกรามแล้วก็ถอยคางค่ะ
อืม เป็นเทคนิค V-Line
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์คะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในคุณหมอ
อืม ค่ะ
ค่ะ คุณหมอเก่ง
เออคุณหมอ
<laughs> เคสสวยๆก็มีเยอะ แล้วก็ไม่บวม
อืม
ไม่ช้ำเยอะค่ะ
แล้วปัญหาของเราเป็นยังไงบ้าง
ปัญหาหน้าบานกรามใหญ่ ก็เลยตัดสินใจทำเลยดีกว่า
อืม วันที่เข้ามาปรึกษากับคุณหมอล่ะคะ คุณหมอให้คำปรึกษายังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าถ้าตัดกรามอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
หน้ายิ่งจะยื่นออกไป ก็เลยทำการถอยคางไปด้วย
อืม
ก็นั่งคิดอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ตัดสินใจทำ
นี่คิดนานแล้วใช่ไหม
ใช
แต่ว่าคุยกัน่มาก็สักพักหนึ่งแล้ว อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นหน้าก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของน้องแอร์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นหน้าเก่าของตัวเองกับตอนนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนค่ะมีน้องก็ทักมาว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ หน้าพี่เล็กลงนะ ดีกว่าเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนดูแบบ ดูพี่หน้าบานๆ
เรื่องของทานอาหารอะไรอย่างนี้ทานได้ปกติไหมคะ
<laughs> อืม ตอนนี้ทานได้ปกติเลยค่ะ
อยากให้บอกกับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันค่ะ กับการทำการเปลี่ยนแปลงของเรากับทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์คะ
ทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ดูแลเราตลอดเลยหลังจากการผ่าตัด คุณหมอก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ รีบๆตัดสินใจถ้าจะทำค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณนะคะ น้องแอร์มากๆเลย มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมค่ะ สำหรับใครที่ลังเลอยู่นะคะ อยากจะสวยแต่ยังไม่กล้าค่ะ ต้องมานะคะ เพราะว่าผู้หญิงของเราเนี่ยอย่าหยุดสวยนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ